ไม่ได้เหรอขอบคุณครับที่ให้กอด กระต่าย ฮะ หืม ยุปปี้
เปิดทีวีให้ก็ไปดู
เจ้าบอย จะฟัง
เปิดทีวีให้ไปดู
ดูบอ
เล่นกับกู
กูอยากเล่น พี่ถ่ายคลิปแบบเปิดเสียงอยู่นะครับ พี่จะไปดู TikTok